ฮอดพุ่นแล้วแม่
สิชนะบ่ได้ก็ว่าเฮาโกง
เออ
โอ้เบิ่งหน้ามึงก็น่ะ เบิ่งเห็นหน้าเกลียดคักเด้อน่ะหน้าบูดตึงๆนี่น่ะ
ไอ้หยังสิกินบ่
โอ้ย เจอหมากสามเหลี่ยม
เออ
แก่เลยนะอาจารย์เสือ
เนี่ย เดี๋ยวสองอีกบ่
โกงแม่
เครียดแล้วใกล้หายแล้วใกล้หายแล้ว
เออ
โกงเฮาเลย
เอา
เบิ่งเอา
หน้าบูดตึงๆแล้วใกล้หายแล้ว
ตายบาดเห็นบ่
เอาแล้ว
แล้วมันบ่โกงมันแพ้นะเนาะ
นั่นแม่นความเล่าว่าล่ะ
เขาแดกคอมึงที่ละบาดนี้นั่น
มึงจะไปไหนเจีย
มึงจะไปไหนเอาที่ละ
เอาแล้วพะยี่วม
เออ
เอ้ยบ่ปากแล้ว
นั่นกินข้อมึงบาดนี้
โดนสองคืนอีกบ่บาดนี้
ให้ยังเนี่ย ไม่มาทำอะไร ยังบ่ยอมแพ้อยู่นะ
มันจ้างมันจ้าง
ยังอย่าไปมัน คนโกงมันหลายเลยบอกโกงเลย
ยาเข้าไปมั่วซั่วแพ้เล่าแม่นอีหลีป้าดขันบอก
มันบ่โกงโฆษณาดอก
โอ้
แม่นอีหลีแม่นความเล่าอีหลีว่ะ
ยเบิ่งเบ้าเบิ่ง เห็นหน้าสิหายเนี่ยว่างั้นเนี่ยเครียดคักเบิ่งเห็นหน้าสิหาย
ประจานในคลิปเลยบ่ได้โกงนะ
เข้ามาได้ไหม
เออประจานรถ
เดี๋ยวประจานจี้จะจะเลยอ่ะ
ผู้ใดว่าไปเสือเคยโกงคนหนึ่งเดียว
เออ
ประจานเลยใครโกงเดี๋ยว
มันเคยโกงนะ
เอาบ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะเพิ่นเอาไป
แล้วมึงย่างอยู่มึงย่างอยู่แล้วล่ะ
จะ
เดินเลยว่า
เมื่อน่ะ แม่นอยู่ว่าโอ้ย
บ่จะได้ต้องบ่ต้องย่าง
บ่ได้โกงเลย
ไหนบอกว่าเคยโกง
บ่ได้โกงเดินเลยพร้อมแล้ว
เนี่ยว้าย
เรียบร้อย เออเอา
นี่บักโกงบักอยู่นี่
เออ จักไผเป็นไผ เอาแม่ เรียบร้อย
กินคอมันสิ นั่น
เจ้าก็กินสองเมื่อกี้ ทรมาน
เนาะยังไม่กินสองไปรวม
อย่าไปเห็นกันแล้ว ช่ำนี้เรากับไม่มีตัวรอดแล้วเนี่ย
มึงจะทำอะไรวะมึงแลนไปแลนมาอยู่นี่นะ
มึงเรียนไปเรียนมา
มากินกูเลยเหรอ
กินพี่ จานก็ไปจับดากว่าขนาด
ว่าไป
เรียบร้อย
โอ้คือมาเล่นมาหน้านี่เมื่อกี้
โอ
เสมอบาท
้
โอ้ย
ย
ยังสิเล่นอยู่
เนียงว่ะ
ยอมแพ้เขาแน่แพ้
บ่ยอมแพ้จ้าเกียสิชนะอยู่กับบ่ชนะ
อีหยังเมื่อกี้มึงเห็นหยัง
กินสองเลยเนาะ
ยึกอ่ะ
เอาไอ้กาดปัดเลยนะ
เอาไอ้ขาดเลยอย่าให้ได้ปากว่าเฮาโกง
มึงอย่าโกงกูนะ
เออล่ะ เออล่ะ
มึงหมายกูกินซื่อๆนะกูจะอยากกูจะกินมึงอยู่แล้วตอนนี้นะ
เอาที่ล่ะเอาที่ล่ะเอาไปยังทักนั่นน่ะ
กูกินมึงคือเก่าแล้วมึงกินล่ะ
ไปนี้
นั่นเห็นบ่
ไปนี้ ไม่มีตัวหยาง
ใส่
ไม่มีตัวหยาง
เอา
ต่อทิ้ง
เอาไผเรามันมีตัวอย่าง
เอาไปนี่เขาไปใส่เขาต่อกักพอดีไปเอาไม่มีตัวหยาง ไม่มีตัวหยาง
เอา
ไม่มีตัวหยาง
กินฟรีกินฟรีเขากินฟรี เขากินฟรีอาจารย์
ไปใส่พี่ใส่
เขากินฟรี
บ่มีตายาง
เอา
ผู้ใดเนาะบาดนี้
เออ แม่อย่าเออเออ
อย่าเฝ้าจับมึงอย่าเฝ้าจับมันวะมันโกงมันมีนะ
ไปไหน
เออ
ว่าหมากได้เปรียบอ่ะ
อย่าเฝ้ามึง
เออ
เออ
เข้าฮอต
เออ
เบิดบ่บาทนี่เบิ
สามเลยว่าเนี่ย
เอา
ดบ่บาทนี่
เอาเอา
เอาซื้อบื้อคักอ่ะ
เอาสิเบิด
โกงว่าเนี่ย
กินเนี่ยเขาบ้าง
ครับ
เขาติดไว้บ่
ก็ได้
กินเอากิน
นี่ยังวะ
เออ
1 3 เอา
เออเอ
หนึ่งสาม
โจม
ยอมเขาเลยจมบ่
โจมเลย นี่ยังวะ
เออ
เห็นหน้าตาอย่างงี้
เบิ่งเอาเด้อพ่อใหญ่ลุงเด้อ
นี่ยังวะ
แล้วอาจารย์เสือเล่นกันเป็นไงวะเสือโกงวะ
โกงขาโกงนี่แล้ว
ว่าไป
เออ
มึงไม่เคยโกงผมกินข้อมึงเหมือนกินอีก
เกือบ
ไป
เกือบได้พี่ เกือบได้พี่
เอา
เขาฮอดอีกแล้ว
อ้าว ไม่มีตัวอย่าง
ยังวะ
เอาไม่เสือ เอาไม่เสือ
อ๋อมีตัวอย่าง
ยังไม่ได้
ไม่เสือ เอาฮอดไปเจ๋ง
อ๋อตัง
เอาฮอดถึงสอง
สองก็ได้สองขึ้นเนาะเอาเลยเลยย่างยั่วเขาฮอตเลย
เอาพี่
ไปเลยไปเลย
เออ
โอ้ย ไม่เสือไม่
ไม่เห็นดอก
กล้า
มันมีตัวอย่าง
เขามาพี่มาต่อพี่เขามาพี่เขามาต่อนี่
ไอ้
นี่โอ้ยเนาะ
อ่า
เนี่ย
ปล่อยเขากินโลดต่อพี่เออ ไปเขาจะกินตัวใด
ต่อ
ต่อโลดเออเขาจะกินตัวใดนั่นกินเขากินเขากินตัว
เอาเขาจะไปไหนวะ
นั่น
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่าง
มีตัวอย่าง
กินที่ก็ได้ทำนั่นแหละ
เอาได้เริ่มดีดิ
เออกับว่าเขาฮอตพี่
บอกเอามาพี่เด่น
บ่เขาก็กินตัวเนาะเขาฮอต
เขากิน เอาฮอต
อ่า
ไปโลด
มันดี
อ่า
มึงกินสองห่วย
กิน
กิน
เอา
อ้าว
เขาฮอต
ยังวะ
กิน
ไปเลยไป
เปิดออกเฮ้ยแทนที่จะเปิดตัวนี้ออกก็กินสองพี่ตัวเนาะสู้ว่าดีบักเก่ง
เปิดกินเปิดกิน เปิดกิน
กินจ้องได้กินตัวเดียวมันกินมาทางนี้ดิ
เปิดกิน
ก็กินพุ่นมึงได้กินสอง
เปิดกิน
นะใจเย็น
จับกินอีก
ไปเลย คอยของวันตามสูงกันเลย
คือบ่สอง
เอาให้เลยให้เลยให้เลย
เออ
โกงคักโพด
ให้เลย
โกงคักโพด
เออ ทีนี้ไม่ใส่เออเอา
เอา
เอาเอา
เอา
แต้มแล้ว
แต้มแล้วแต้มแล้วเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เลยว่า
แต้มแล้วแต้มแล้วเออเออ
นี่ยังมาดังแก๊บเลยเมื่อกี้นี่
สิมานี่สิมานี่
แต้มแล้ว
บอย
เออ
เออแต้มแล้วเออ
ดังแก๊บเลยบอยได้
สิมานี่
ดังแก๊บ
เออเออเออ
ดังแก๊บเลยดูนี่ดู
เอาก็มานี่เนี่ย
เออ เออเออเออเอาเออเอาเออ
นี่ดังแก๊บเลยนะพี่ดูอยู่ นี่ยังวะ
อย่าโกงเขาอย่าโกงเขาเห็นอยู่
อย่างว่าเอออยากโกงเอาเออ
เอาให้เลย
เออ
ตัวนี้มันทีแล้ววะ
เออให้เลยเอา ให้เลยไปไหน
ฮักขา
อ่ะอ่ะ
เข้าได้ไหมฮอตบานนี่
ไหนแท้มันต้องมีแหละ
เป็นเรื่องอะไรวะ
เออ
สวย
โอ้ยบอกแล้ว
ใหญ่แกกิน
โอ้มันถึงเรียมอาจารย์เสียแล้ว
แต้ม ดีกันแห้งปวดปวดของกูดีน้ำน้องกูตีมือหมดแล้ว ดีแห้งมัน
จับแก้ว
เครียดเลยเนาะ
จับแก้วไม่ได้เอง
จะเครียดเลยเนาะ
มือสั่นดิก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 
ซัดกันแห้งโคตรโบกโอ้ เอามือว่างไว้เอามือทุบยังมีแห้งคอเลยเว้ย กูเล่นน้ำหรอกเด้อ เก่งบันไดกูบ่เล่นหรอก
เอากิน
กูย่านแพ้ แพ้มานี่เจ็บนิ้วเลย
อุดไว้
ไอ้หมากเป็นขบวนไม่แพ้นะแพ้หมากเดิน
อืม
ไม่
มั่วๆนะ
สมัยเด็กๆกับมันไม่เล่นหมากฮอสนะเป่ายิงชุบดีดกันเลย พักเที่ยงเนี่ยพอไปเรียนหนังสือนี่มือแดงบวม พอกลับบ้านแม่เข้ามาลอกฝ่ายปกครองปกครองตี
เล่นกันอย่างนี้นะดีดสองมืออย่างนี้เลยนะ
เออโอ้ยอย่างนั้นเลยคนนี้นิ้ว
เออ
ไม่มีเนื้อแม่งดีดทีนึงโอ้ย
โอ้มีดองพ่อ
เอ้าขังเสือ
ดองพ่อมา อ๋อ
เอ้า เขาฮอตเลยโอ้ย
โดนช่างลุ่มเลย
เจ๋ง
เขาฮอต ข้ามดิรีบข้าม
โอ้ยเป็นตาลิโตแต่ว่า
รีบข้ามรีบ
เข้าฮอต
เฮ็ดยัง
เข้าฮอต
มันจะเฮ็ดยังก็วะ
เออ
ฆ่าไม่ได้หรอก
เออ
ขามันเอากลับมันได้เนาะ
เออ
มา อ้าวมันจะทำอะไรวะ
เขาจะฆ่าฮอตไง
อืม
ไหนฆ่าไหนจะมาฆ่าไหน
คือเขาเหรอ
ปังแล้วโต้
กิน
จะกินไหมครับจากตัวนึง เอา
อ้าว
อะไรวะ
อ้าวอ้าวเป็นร่องซ้ำบาทเลยเอา
เสมอครับเสมอ
เออเออ
บ่มี
ฮอตเด้ฮอตเด้
เอ้ย
เอากัน
เสมอ
บ่มีหรอก
ถ้ามาเสมอนะยกให้
เดินมัดไม่
เอาโลด
ไปใช้บาทเลย
เอาตัดตอน
เสมอแบบ
ตัดตอน
เออ
เฮ้ยกิน
บวกินดิ
เออ
ไปกินนะคะ
เออ
โอ้ยค่อยๆดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนนิ้วแล้วโอ้ยเปลี่ยนนิ้วแล้ว
เปลี่ยนขายยัง
เออ
เอาก็เปลี่ยนดูทุกครั้ง
โอ้ย
ถากถากตอนนี้ถาก
มีคนซอยมีคนเปลี่ยน